โอ้ยบังนะครับบังนะครับ โอ้ยไปไป โอ้ยไปไป เขาพาทำอะไรไม่รู้นะครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่ไปเมื่อกี้เราไม่ไป พี่เอาตัวเราด้วยพี่ด้วย รางไม่ได้เหยียบไว้นะครับผม ที่รถเขาไถเอาไว้นะครับเอา โอเคนะครับผม โน่นนะครับผมพ่อเราตักผ้าก็มานะครับตัดอยู่คนเดียวนะครับ โอ้บาดแต่ใครโยนขึ้นรถวะ ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ ทางมาเบิงนี่ ไอปีนะครับพี่ปีทำไมไม่เอาเสื้อออกไว้มันไม่ร้อนแล้ว แมงสองข้างออกหรือยัง
รอไม่ได้ดิน
ฮะ
ดิน
ดินไม่เป็นไรแมงสองข้างออกหรือยัง
ยัง
โอ้ขอดูแมงหน่อยครับผม เดี๋ยวผมมาซาเอาเสื้อไปเก็บไว้ให้ก็ได้ครับ พี่ปีนะครับผม ยุงกะจำเรียบสรูลไม่เอาบองโอนครบเนี่ย ยมนมเมอบองปีกี่ดอกดอกตะโลงนี่บูนแค่ตะโลงนี่ มอลองมันคันได้นี่มุยปีระบอยบูนปรำประมุยคัน เดินหอบแล้วนะครับ นี่สเต็ปนี้ไล่หลังนะครับผม คนอื่นเขาสเต็ปไล่ข้างนะครับแต่ว่าคันนี้นี่สเต็ปไล่ขังไล่หลังนะครับ มีอะไรบ้างนะเอาพนักงานเขามีอะไรบ้างนะ
ตัดเล็บเปล่า
ตัดเล็บวาล์วทิ้งไล่เบาบ่
ไล่เบาไว้ครึ่งหนึ่ง
<laughs> เล็บวาล์วไว้เครื่องหนึ่งนะครับเชื่อมพอกกระเดืองวาล์วอีกโอ้โหเขามีแต่สเต็ปไล่ข้างนี่สเต็ปไล่หลังนะครับ
ตัดหลอดวาล์วโอ้หลอดวาล์วไม่ได้ตัดครับสั้นกว่าเดิม
อีเขียว <laughs> อ๋อ นี่นะครับผม มากันหลายคันอยู่นะครับอีกคันหนึ่งก็เต็มไปแล้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนของผมก็จอดนะครับผมเสร็จงานแล้ว วันนี้เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่เอาไปติดลมนะครับผมอุตส่าห์พูดบอกว่ารถตั้งแต่ซื้อยางมาไม่ติดนะครับมาวันนี้นี่ติดเลย
ซื้อใหม่
โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะครับผม พามาดู ท่อราวตากผ้ากันหน่อยนะครับผม อะไรคุณเหรียญ อ๋อจะเปลี่ยนโชเฟอร์นะครับกลัวโชเฟอร์สลับผิดนะครับเอาลงข้างล่างก็ได้เอาลงข้างล่างเอาลงล่างลูกเตะนะ เอาลงข้างนั่นแหละเก็บเอาลงข้างลูกเตะข้างล่างลูกเตะนะ ไอ้ยะ ออกแล้วนะครับเอาออกหนึ่งเส้นนะครับอย่าเปลี่ยนโชเฟอร์นะครับ เอาวะ โชเฟอร์นี้เขาเสียงเปลี่ยนนะผมเสียงแหบนะครับ โอ้ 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 ET 95นะครับผม โอ้กลึงมาได้มาด้วยครับคันนี้ โอ้แจ่มนะผม กลึงไล่เบาด้วยนะ โอ้ โอ้แจ่มนะแจ่มแจ่ม เนี่ยครับมีไฟด้วยโอ้มีไฟสองไฟนะครับ โอ้มากับยาง750นะครับผมมิชลินนะครับ ยา อะไรนะผมอะไร
จำที่ไหนเครื่องมันจะตายแล้วเครื่องน่ะมันเน่าเลย
โอ้ <laughs> อ๋อไอพ่อน้องจรวดก็ถอยมาแล้วนะครับ เนี่ยครับผม มันนะครับ กองยาวๆนะครับผมนู่นเลยอายุมันแค่4 เดือนนะครับ เอามาแล้ว อ้าวติดแล้วพ่อเอาแล้วเอาแล้วอุ้ย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับผม โอ้ โอ้เบรก โอ้โอ้ เบรกใช้ได้นะผม แมวบองโอนกวนมือ พอกี่ทีโอ้ หอบจัง เฮ้ยหอบแล้วทุเรียนหอบแล้ว โอ้ เอ้าหอบเฉยนะครับ อุ้ย ฝาเดิมนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อีที่หอบเฉยนะครับ แสบแก้วหูจัง แสบแก้วหูเลย โอ้ยลื่นใบมันด้วยเนาะฝั่งนี้ โอ้ตัวนี้แหละ <laughs>
โคอยู่เสร็จแล้ว
ถูกโค้วะ <laughs> เอา ตามมาดูอีกเขียวนะผมจะออกนอกทางนะไปได้หรือเปล่า เอาถอยริบนะครับถอยริบ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเอา โอ้ โอ้ โอ้อะไรกันวะ โอ้ย โอ้ยรู้สึกว่าขาอ่อนผิดปกตินะครับ เอา เกียร์ดินนะครับเกียร์ดินนะครับโอ้ยหักอกเยี่ยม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  เหยียบไหม เกือบนะครับเอาไปเลยไปเลย อึ้งอ่างนะผมดีไม่เหยียบ โอ้ยเจ้านี่เกือบตายเนาะเจ้านี่ อุ้ยอึ่งอ่างเยอะนะครับ ไปไปตรงโน้น เดี๋ยวรถจะเหยียบเอา ไป เสร็จเลยตั้งแต่ทีนี้ออกนอกทางนะครับผม โอ้ โอ้ย อะไรแรด โอ้ยโอ้หัวเราะจนน้ำตาไหลเลย
หนักแล้ว
ร้อนแล้วดิ
กับโดนทาง โดนทางร่วง
ได้ไหมเดี๋ยวเอาคันนั้นมาลากให้นะไม่ได้นะ โอ้ ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวไปช่วยเข็นนะครับ เดี๋ยว ติดไหมฝั่งโน้นติดไหม โอ้
กับโดนทางแล้ว
เกือบแล้วช่างแตดเมื่อกี้นี่
ทางกับร่วง
ใจลอยใส่ใจลอยคิดอะไรไม่รู้ เจ๊
ไอ้ที่ถอย
เขาใจลอยคิดอะไรไม่รู้ดิสองรอบแล้วนี่วันนี้นี่เมื่อกี้น่ะ
นั่นแหละบอกจะไปซื้อเสื้อนี่แหละใจลอยนี่
ฮะ โอ้ยใช่แล้วเขาเจ็บนิดนึงเมื่อกี้นี่เอา
บอกจะไปซื้อเสื้ อนี่แหละ
โยกก่อนเด้อโยกก่อนเด้อ โยกก่อนว่ะ โยกก่อน เออน่ะ
มา
เอ้ามีดผมล่ะ พูดดิ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน
อ่ะ
โอ้
หัวหน้าเรา
โอ้
เร่งแกตัดลองเกียร์ไทยเลย
<laughs> โอ้ ปั่นเกือบร่วงนะครับเมื่อกี้เขียนี่
ถอยค้างไว้
โอ้ โอ้หัวเราะจนท้องแข็งหมดน้ำตาแทบไหลอ่ะ เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะผมก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ